สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาใช้ไลน์แบบไร้ตัวตนนะครับพูดว่าบางคนที่จะใช้ไลน์ไปในที่ต่างๆ แล้วก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยตัวเองนะครับ เช่นไปเข้ากลุ่มเข้าคลับอะไรที่เป็นความลับนะครับ ไม่อยากที่จะเปิดเผยตัวเอง แล้วจะทำยังไงให้เราปลอดภัยไม่มีใครรู้
อย่างแรกนะครับ เราอาจจะมีมือถือใหม่ โดยแยกไลน์ไปต่างหากเลย ไว้ใช้สำหรับการที่เราไร้ตัวตนโดยเฉพาะ
แต่ถ้าไม่สามารถที่ทำได้นะครับ สมมุติว่าเป็นเครื่อง Android นะครับ เราก็ Copy Line Copy มานะครับ อันนี้ที่สีแดงๆนะครับ ก็คือเป็น Line Cloning นะครับ
เราสามารถใช้ไลน์ที่ 2 ก็คือ Line Cloning นี้เป็นการไร้ตัวตนของเราก็ได้นะครับ
แต่อย่างของผมเนี่ยที่มี2ไลน์ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะครับ เพราะว่าผมทำธุรกิจคนละธุรกิจกัน ผมเลยต้องมีอยู่2ไลน์ในเครื่องเดียวกันเพื่อสะดวกในการใช้นะครับ แต่คลิปนี้เราพูดถึงว่าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจ แต่ว่าเราต้องการที่จะเป็นความลับของไลน์ไลน์นั้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ใครรู้นะครับ แต่การทำโคลนนิ่งนะครับสำหรับเครื่อง Android ทำได้ แต่เครื่อง iOS มันต้องมีการ jailbreak ก็คือการแฮกโปรแกรม iOS นะครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ กลัวว่าจะมีปัญหาที่ว่าแฮกเกอร์ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะสำหรับเครื่อง iPhone นะครับ แต่นี่เป็นเครื่อง Android นะครับ เราไปเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์เป็นอย่างอื่นนะครับ เป็นสิ่งของหรือเป็นวิวหรือว่าเป็นหน้าเราแต่ว่าเบลอหน่อยหรือว่าใส่แมสอะไรทำนองนี้นะครับ การเปลี่ยนก็คือให้เราคลิกไปที่รูปบ้านนะครับ แล้วก็คลิกไปที่โปรไฟล์ หลังจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนหน้าตาของเราตรงนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ เลือกรูปภาพอยู่ในเครื่องของเรามาเปลี่ยนหน้าตาของเรานะครับ
อย่างต่อไปนะครับ ต้องไม่เป็นชื่อจริงและชื่อเล่นของเรานะครับ
คือให้เราเข้าไปที่รูปบ้านนะครับ ก็คือไปที่ฟันเฟือง และไปที่โปรไฟล์นะครับ ตรงชื่อตรงนี้นะครับ
เราต้องไม่ใช้ชื่อจริงชื่อเล่นหรือฉายาที่เขารู้กันนะครับ
อันนี้เราสามารถจะเข้ามาเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ ลายที่เราต้องการเป็นความลับนะครับ ตรงนี้คือ voom นะครับ voom ก็คือไทม์ไลน์แต่เดิมนะครับ ห้ามเราโพสต์เลยนะครับ ห้ามเราโพสต์ที่เป็นการแสดงตัวตนของเรานะครับ ห้ามโพสต์เลย เพราะว่าถ้าคุณโพสต์คนอื่นก็สามารถที่จะดูที่ LINE voom ได้นะครับ ถ้าเราโพสต์เราก็สามารถที่จะจำกัดว่าใครดูได้ไม่ดูได้ได้ด้วยนะครับ แต่เพื่อตัดปัญหานะครับ เพราะว่าเราอยากจะเป็นความลับจริงๆ เผื่อเราจะหลุดจะอะไรไปนะครับ เราก็มาปิดตรงนี้นะครับ ซึ่งเราทำแค่นี้เราก็ปลอดภัยไร้ตัวตนแล้วนะครับ และถ้ามีใครสงสัยว่าทำลาย2ลายนี้แล้วเราต้องลงทะเบียนด้วยอะไรก็คือเบอร์โทรนะครับ เราสามารถที่จะใส่เครื่องนี้เป็น2ซิมได้นะครับ
คลิปนี้เป็นการทำลายของเราไม่ให้ใครรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับ แต่การทำดังกล่าวต้องไม่ผิดศีลธรรม จริยธรรมหรือว่าผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เราทีหลังได้ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ